ทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำอะไรอย่างหนึ่ง โอเคไปดูกัน เดี๋ยวแป๊บ ถ้าใครอยากทำแบบนี้ให้เรามีแฝดแบบนี้นะ ก็ไปดูกันได้เลย นี่เดี๋ยวให้ดูภาพ นี่หน้าเบี้ยวหน่อยตัดต่อปิดภาพ นี่ โอเค ไปดูกันเลย คน แต่ว่าเราขอไปหาภาพแป๊บ ขอไปหาตัวการ์ตูนแป๊บ หาแอปก่อน โอเค เจอแอปแล้วทุกคน เข้าไปในแอปนี้เลยนะ ถ้าใครมี โอเค ไปตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็แต่งตัวตามชอบ วันก่อนเรามาทำคลิปอันนั้นน่ะ นี่ น้องแต่งตัวสวยไหม ให้น้องใส่กระโปรงสั้นไปเลย เป็นไง ดีไหม อันนี้เพิ่งมาใหม่นะ แต่ว่าไม่เอา อุ้ย เดี๋ยวค่อยหาชุดให้น้องใหม่ เพราะน้องบอกว่าไม่เอาชุดนี้ หาชุดให้น้องก่อน ใครเคยดูสควิดเกมบ้างบอกมาหน่อย เอาชุดให้น้องชุดไหนดี อันนี้ ส่วนอีกคนนึงแฝดของน้องก็จะใส่ชุดดำนี้ ให้น้องใส่ชุดนี้ แฝดของน้องก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะ นี่ หารองเท้าให้น้องก่อน เราจะใส่ธีมรองเท้าผ้าใบนะ ใส่อันนี้ แฝดของน้องก็จะต้องใส่อันนี้เลยนะ ให้น้องไปเลือกทรงผม น้องบอกว่า จะเอาทรงผมนี้ แฝดเขาก็จะเอาทรงผมนี้ไปเลือกสีผม สีผมน้องเป็นสีนี้ มาแคปรูปกัน แป๊บนะ แคปเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวสอนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะเว้นช่องว่างไว้เยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อที่แฝดของน้องอ่ะ จะได้ ทุกคนคะ เอาตรงนี้ดีกว่า ขึ้นอีกนิด ทุกคนคะ แฝดของน้องก็จะมีตัวน่ารัก เว้นอีกหน่อยนะคะ ตามลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไปทำแฝดของน้อง เอ้า มันอยู่ตรงไหนอะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่าอะอ๋อ ตรงนี้ เอาชุดนี้อยู่ตรงไหนอะใครเห็นบ้าง ช่วยดูหน่อย พอดีไม่รู้จริง อ๋อ อยู่ตรงโซนนี้ หาก่อน หาก่อน ทุกคนได้แล้ว ไปเลือกรองเท้ากัน รองเท้าที่เราบอกไปนะ ตรงนี้ไงทุกคน เพราะน้องอะเป็นแบล็คพิงค์ใช่ไหม แฝดน้อง สีผม คนหนึ่งผมอ่อน อีกคนหนึ่งนะคะ ไม่ต้อง เว้นช่องว่างเลยค่ะ ช่องว่างนะคะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยนะคะ นี่ ไปตัดต่อในแอป CapCut กัน แอป CapCut หายอ๋อ ฉันเจอทุกคนคะ ทุกคน เมื่อกี้เราเพิ่งไปตัดต่อรูปใคร มา ขอ stop แป๊บนะคะทุกคน ทุกคนคะไปได้รูปมาแล้วค่ะ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนนะคะ กดปุ่มตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยววงให้ นี่ค่ะทุกคน ออกก่อน เฮ้ย ขาหายไปไหนอะคะ มีใครรู้บ้างว่าขาเขาอยู่ไหนอะ ว้าน้องขาหาย น้องขาหาย ทุกคน เอาไงดี แฝดน้องอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค สวยแล้ว น้องสวยแล้ว แคปเลยนะคะทุกคน 1 2 3นี่ค่ะทุกคน ถ้าใคร จะเอารูปตัวเองนะคะ ก็ต้องไปถ่ายแบบให้ชัดๆนะคะ แล้วถ้าใคร ไปถ่ายแบบว่า อุ้ยทำไมมันไม่ได้แบบตัวการ์ตูนแบบนี้เลย ทุกคนคะ เราอะค่ะ ต้องทำอะไรบาง อย่างนะคะ เดี๋ยวขอ stop แป๊บนะคะ stop แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะทุกคน นี่ เราใช้อันนี้เลยค่ะ ทุกคนคะ แต่ว่า ไปตรงนี้เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ กด เดี๋ยวแป๊บนะคะ เอาแป๊บจากตรงเขียนออกมาได้แล้วค่ะ ทุกคนพิมพ์ว่าตัวการ์ตูนเลยนะคะหรือไม่ เดี๋ยวเรา วงให้ค่ะ นี่ค่ะ1 2 3โอเคหมดเวลาค่ะแคปไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปเขียนลงใส่กระดาษนะคะ กดไปอ่ะเอา ต้องออกจากตรงเขียนอีกแล้วค่ะ กดไปเลยนะคะ ทุกคนคะ เลือก คลิปนี้เลยนะคะ ต่อแป๊บนะทุกคนคะกลับแล้ว อย่าลืมนะคะให้เลือกตรงนี้แคปไว้เลยค่ะ โอเคนะคะ หรือทุกคนจะเลือกอันอื่นก็ได้นะคะแต่ว่า อันนี้ค่ะดีที่สุด ออกจากตรงเขียนก่อนค่ะ กดเข้าไปนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครเพิ่ง เล่นใหม่นะคะกดไปที่ตรงนี้เลยค่ะจริงๆเขามีบอกอยู่นะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเราค่ะ เลือกรูปเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ นี่ค่ะ แคปเลยค่ะตอนที่มัน หยุดตรงนี้ค่ะ แคปเลยค่ะแคปสิคะรออะไร แคปซี่ กดผิดค่ะทุกคน ถึงตรงเสียงของเราจะมา แต่การแคปของแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ถ้าใครรุ่นเดียวกันกับเรานะคะ ก็ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครรุ่นเดียวกัน ทุกคน มาแป๊บ ทุกคนขอตอบแป๊บนึงนะไม่อยากให้ดูภาพมาแล้วค่ะ กดไปตรงนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะมันเป็นตัวการ์ตูนอยู่แล้วค่ะ โอ้ น่ารักน่ารักกว่าเดิมใช่ไหมคะ โอ้ ทุกคน เดี๋ยวทำอีกอย่างหนึ่งให้ดู อ่ะ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ นี่ ดวงตาน้องน่ารักไหม ดวงตาเป็นหน้ากากของดวงใจ กดตรงนี้นะคะ ทุกคนคะ กดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าแคปเสร็จ ออกจากต้องเขียน โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ กดตรงนี้อีกครั้ง กดตัวนี้ที่เราไปทำหมอ เป็นไง เดี๋ยวให้ดู เป็นไง ตบมือปุ๊บ ตัวการ์ตูนมาปั๊บเลยค่ะ เรามาแคปกัน ทุกคนคะ ถ้าใครวาดรูปเป็นก็วาดก็ได้นะคะ แต่เราทำไม่เป็นค่ะ ทำไม่รู้แอปที่วาดรูป แต่จริงๆมันมีแอปวาดรูปส่วนตัวค่ะ โดยที่เรากดปุ่มอัดหน้าจอตรงปุ่มปิดเสียงนะคะ เราอะค่ะ ก็จะได้แอปวาดรูปเองค่ะ แต่ไม่มีพวกสีเยอะนะคะ ถ้าใครรุ่นเดียวกันไปลองทำดูนะคะ ไม่ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังเล่น Free Fire ให้ดูนะคะ ใน TikTok อันนี้ใน YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันใหม่ใน TikTok คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจริงๆแล้ว